ผู้มีบุญทุกคน
ท่าน พระเถรานุเถระ ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันระลึกถึง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งวัดอรุณราชวราราม ซึ่งมีพระอัฐิอยู่ที่วัดอรุณราชวราราม วันนี้พระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย และวัดอรุณราชวราราม ได้มีการทำบุญอุทิศ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยดังกล่าวแล้ว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว การทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ต้องสมพระเกียรติดูดีโดยประการทั้งปวง เมื่อทุกอย่างพร้อมยะทิสังคสะปะตะกัลลัง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นไทยธรรม ไม่ว่าจะเป็นเจตนาหรือ ทุกอย่างพร้อม พระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นทายก และปฏิคาหกพร้อมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ยังมาซึ่งประโยชน์เรื่องใหญ่ดังกล่าวแล้ว ถวายเป็นพระราชกุศลดังกล่าว อะทะสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุตตลัง เมื่อหัวระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสบนิกรปวงชนชาวไทย แม้กระทั่งคณะสงฆ์ ก็ระลึกถึงพระคุณดังกล่าวแล้ว ร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย ขอการอุทิศถวายครั้งนี้ จงบังเกิดมี แก่พระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้วยเถิด